โรงเรียนสุขิรินทร์อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาส นายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา และเยาวชน CCF ประจำปี 2566 ถึง 2567 ของโครงการพัฒนาเด็ก CCF จังหวัดนราธิวาสภายใต้มูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีดร.สุรีวรรณ ลิ้มพิพัฒนกุล ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
และทางมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนนะคะได้มอบทุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชน CCF ในพื้นที่ทั่วประเทศ 34 จังหวัดจำนวนทั้งหมด 36,495 คน รวมเป็นเงิน 101,161,500 บาทค่ะซึ่งในพื้นที่โครงการพัฒนาเด็ก CCF จังหวัดนราธิวาสมีเด็กได้รับทุนทั้งหมดจำนวน 899 คนเป็นเงิน 2,315,100 บาทค่ะทางนี้นะคะได้มอบทุนตามหลักเกณฑ์ที่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการมูลนิธิซึ่งมีตัวแทนนักเรียนจำนวน 150 คนจาก 15 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอสุขิรินทร์ร่วมรับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ